คือการรักษาระบอบประชาธิปไตยไว้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสดงให้เห็น
เออ เออ
ว่าการที่จะมาจัดรัฐบาลแข่งจะมาส่งเศรษฐามาเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อให้โหวตกันอันนี้ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้เลย
มีครับเยอะ
ควรที่จะไปเป็นฝ่ายค้านเป็นด้วยกันถ้าเป็นเป็นด้วยกันเพื่ออะไรครับ
มันจะเป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากนะ
ก็ก็ดีแล้วไงเขาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไงเขาอยากเป็นไม่ใช่เหรอ
เป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็ดีแล้วไงเพราะมันก็กลับกันไงครับ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไม่ใช่ชาติไทยนะประวัติศาสตร์โลกเลยนะ
ก็มัน คือมันเป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้การโหวตเนี่ยเพื่อเลือกให้พิธาในคะแนนเสียงขนาดนี้แต่เมื่อไม่ได้เป็น
อืม
ก็ต้องให้ประชาชนกลับไปตัดสินใจหรือเปล่า
เออ
ถูกไหมครับว่าเป็นฝ่ายค้านอ้าวแล้วคุณยุบสภาซะอ่ะเมื่อคุณอยากจะเป็นคุณก็เป็นได้สักครึ่งปีอ่ะถึงเวลาเป็นเป็นฝ่ายค้านก็ต้องคืนอำนาจมาที่ประชาชนดิ
เออไม่เลวไม่เลวนะ
ไม่งั้นเนี่ย ไม่งั้นวิธีการเนี่ยนะก็จะเป็นแบบเดิมเพราะว่าอำนาจเก่าจะชนะ
อืม
ตอนก่อนเลือกตั้งใช่ไหมล่ะเขาผสมกันเนี่ยเขาบอกจับมือกันเขาเป็นฝั่งประชาธิปไตยอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นฝั่งอ่าเผด็จการก็เขาแบ่งกันอย่างนั้นตั้งแต่ต้นแล้วนี่ครับ
อ่า เออ
แล้วมาพอมาทางหลังนี่ทำไมมาแยกล่ะ
คืออ่ะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปแล้วอภิปรายไม่ไว้วางใจเอาให้ล่มเลย
มันแยกไม่ได้นะ เออ เออ
แล้วบอกว่า อย่าลาออก
เออ
เอ็งยุบสภาไปเลย
เออไม่ต้องลง
ไล่ประชาชนตัดสินกันไปเลย
เอาเห็นไหมไม่ต้องลงถนน อย่างนี้มันเป็นเกมประชาธิปไตยก็คุณอยากจะเล่นแบบนี้นี่คุณเล่นแบบนี้ผมก็ต้องเล่นแบบนี้เนี่ยผมจะทำยังไงได้ก็คุณไม่ยอมให้ผมเป็น
มันก็เสียงงบประมาณเลือกตั้งใหม่อีกอีกห้าพันล้าน
เอาก็ต้องไปบอกบอกเขาสิ ก็ต้องไปบอกเขาสิครับ
นี่เกือบหกพันล้านแล้วนะ
อ่ะหรือว่าคุณ หรือว่าคุณคุณคุณสรยุทธ์จะอยากจะให้อ่ายังเป็นอย่างนี้อยู่ก็คือให้ฝ่ายน้อยเนี่ยชนะ อ่ะมันต้องมันต้องตัดสิน
คือตอนนี้ฝ่ายน้อยชนะตอนนี้
ก็ถูกต้องไหมล่ะในเมื่อเขาเล่นเกมใต้ดินก็เป็นวิธีการแบบนี้นะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้
อืม
เราไม่ได้ถือว่าเอออ่ะอย่างนี้เราก็บอกว่าเรายันไว้อย่างที่ผู้พันว่า
อืม
ก็ยันไว้เป็นเป็นจับคู่เป็นฝ่ายเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคุณจะให้เป็นก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเหรอ พรรคเดียวเหรอ
อืม
คุณจะทำอย่างนั้นเหรอ
อืม
ทั้งทั้งที่โอ้โหอยู่กันมาตลอดอ่ะแล้วถึงเวลาก็แล้วก็เนี่ยนะภูมิธรรมเขาก็พูดอยู่ตลอดเวลานี่